สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาทำวุ้นลูกตาลนะคะเพื่อนๆอันนี้วุ้นเราก็ อันนี้ลูกตาลเนาะ ลูกตาลที่เราซื้อมานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะ แกะยังไงให้แกะง่ายๆนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูส่วนผสมก่อนเนาะก็จะมีนี่นะคะอันนี้ผงวุ้น นี่ผงวุ้นนะคะแล้วก็น้ำตาลอันนี้น้ำตาล 2.5 ขีดเนาะหรือว่าแล้วแต่เราเนาะ แล้วก็เกลือนะคะวุ้นนี่ก็เราจะเอาแข็งๆนิดนึงเราก็จะใส่เยอะนะคะส่วน ลูกตาลเนี่ย เราก็เอาไปแช่ช่องฟิตแล้วนะคะก่อนอื่นเราซื้อมาเราก็ไปแช่ช่องฟิต พอถึงเวลานั้นเราก็ จะได้แกะง่ายๆนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรา มาดูเลยเนาะว่าเราจะแกะยังไงนะคะ วันนี้เราจะใส่ถาดประมาณนี้นะคะเพื่อนๆไม่ใหญ่ เราจะใส่ถาดนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็นี่นะคะเดี๋ยวไปแกะหัวตาลเนาะโอ้ไม่ใช่หัวตาลลูกตาลนะคะเนี่ยมันจะแข็งเนาะเราเอาไปแช่ช่องฟิตเดี๋ยวเราก็เอาน้ำมาเทใส่นะคะ แกะอันนี้ออกก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาลูกตาลออก แข็งปักเลยนะคะเพื่อนๆเป็นน้ำแข็งเนาะ เดี๋ยวเราจะแช่น้ำไว้สักพักนะคะ น้ำให้ท่วมเลยเนาะ เดี๋ยวให้เขาละลายแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเขาก็จะละลายน้ำแข็งก็จะละลายแล้วเราก็จะแกะเปลือกออกนะคะเนี่ย นี่ ก็จะบิดแบบนี้เนาะ นี่น้ำแข็งยังออกไม่นั่นนะคะ เดี๋ยวต้องรออีกสักแป๊บนี่นะคะเนี่ย จะแกะออกแบบง่ายดายเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้เย็น ยังเย็นอยู่ยังแข็งปักเลยนี่นะคะ ก็จะแกะออกง่ายๆเนาะ นี่มันจะแตก เพียงแค่เราไปแช่ช่องฟิตไว้นะคะเพื่อนๆนี่ แล้วก็เอามาพอเขาแข็งแล้วเราก็เอามา น้ำ แช่น้ำเนาะให้น้ำแข็งละลายนะคะนี่ เห็นไหมง่ายมากเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะทำจนเสร็จเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเราก็แกะเปลือกออกแล้วเนาะนี่ ออกง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆเพียงแค่เราซื้อมาแล้วเราก็ เอาไปใส่ช่องฟรีซให้เขาเป็นน้ำแข็งพอเป็นน้ำแข็งแล้วเราก็เอามาละลายกับน้ำเนาะ แล้วเขาก็จะแกะออกแบบง่ายดายเลยนะคะเดี๋ยวเราจะนำไปเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะ ทำเป็นชิ้นเล็กๆบางๆนะคะ ที่ดังแก๊บๆนี่ก็เป็นน้ำแข็งนะคะ ใส่ผักชามไว้เนาะ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ดีนะก็จะได้หั่นง่ายๆเนาะซอยง่ายๆนะ เอ๊ะเขาเรียกซอยหรือเรียกหั่นมาเนาะ ใส่ตาลเยอะๆนะคะเพื่อนๆตาลก็อ่อนๆ ทำตะโก้ก็อร่อยนะคะเพื่อนๆตะโก้ลูกตาล นี่นะคะเพื่อนๆแค่นี้ก็พอเนาะ นี่นะคะเดี๋ยวเราไป ทำวุ้นกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำ สะอาดนะคะเทลงไปเนาะ นี่นะคะประมาณนี้แหละ แล้วเราก็จะใส่วุ้นนะคะ ใส่วุ้นลงไป เราจะเอาแข็งสักนิดเนาะกรอบๆนะคะเพื่อนๆแช่เย็นอร่อยดีแล้วเราก็จะแช่วุ้นสัก10 นาทีนะคะรอให้วุ้นอิ่มตัวเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆหลังจากเราแช่วุ้นได้10 กว่านาทีแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟนะคะเพื่อนๆ เราจะนำมาตั้งไฟนะคะ เปิดแก๊ส แล้วเราก็จะใส่ใบเตยไปด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะคน ไฟไม่ต้องแรงนะคะเพื่อนๆประมาณไฟกลางๆไปหาอ่อนเนาะ คนไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าวุ้นเราจะละลายนะคะเพื่อนๆ ถ้าวุ้นละลายก็คือไม่วุ้นไม่ติด ทัพพีมาแล้วนะคะเนี่ยเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยวุ้น ดูที่ทัพพีนะคะ เนี่ยนะคะเราคนจน มีกลิ่นหอมของใบเตยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะตักใบเตยออกเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวน้ำ วุ้นเราจะเหลืองเนาะ เพราะว่าหอมแล้วนะคะวุ้นเราละลายดีแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาล ไม่ต้องใส่หมดเนาะเดี๋ยวหวานเกินไป เกลือ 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 ตาลละลายแล้วเราชิมดูเนาะ ถ้าไม่หวานเดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำตาลไปอีกเนาะ ชิมดู ไม่หวานใส่สักนิด ตาลลายแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะใส่เนื้อตาลนะคะ ใส่เนื้อตาลลงไป แล้วก็จะคนอีกสักแป๊บนะคะเพื่อนๆให้เนื้อตาลเราสุกเนาะ นี่นะคะพอ วุ้นเราเดือดเขาก็จะเป็นฟองนะคะ เราก็จะช้อนออกเนาะ เนื้อตาลก็เดือดแล้วสุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเทใส่ถาดกันเนาะ เป็นฟองเราก็จะตัก ออกนะคะเพื่อนๆถ้าเป็นฟอง เป็นเม็ดๆนี่ เดี๋ยวเรามาดูตอนเย็นเลยเนาะ ตอนที่เขาเย็นเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆเย็นนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ จัดใส่ จานกันค่ะเพื่อนๆ หวานพอดีเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆวุ้นลูกตาลเราเนาะอร่อยค่ะอย่าลืมไปทำกันนะคะอร่อยค่ะช่วงนี้ลูกตาลออกเนาะนี่นะคะ หวานกำลังพอดีเลย คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ